Top of the World วันนี้ วันเสาร์ชวนเที่ยวอุซเบกิสถาน ประเทศที่เต็มไปด้วยความสวยงามทางสถาปัตยกรรม เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตรงกลางเส้นทางสายไหมในอดีต จึงมีความรุ่งเรืองทางการค้า กลับมาเที่ยวเมืองไทย เบตงและสุไหงโกลก เมืองทั้งสอง มีทั้งธรรมชาติและอาหารอร่อยมาก ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ ผมอยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับคุณทะเกิงครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณทะเกิงเนี่ยต้องบอกว่าเป็น ผู้ที่เกิดใน ดินแดนข้าวเลยนะ <laughs> เพราะว่า คุณทะเกิงเกิดในทุ่งกุลาร้องไห้ อะไรพูดถึงข้าวปุ๊บหัวร้อนเลย
คือตอนที่เราบันทึกรายการอยู่เนี่ยเรานั่งดูข่าวท็อปนิว
ที่
ที่สันติสุขเนี่ยกำลังพูดถึง ข้าวเก็บ10 ปีอ่ะที่เขากำลังมาซาวให้เห็นสีขุ่น
ครับ ที่คุณภูมิธรรมมีความภาคภูมิใจในการชิมข้าว10 ปีมาก
ครับผมก็ ดูแล้วเนี่ยเราขายข้าวแล้วดีกว่าไหม
คือ เราดูเราจริงเราขายมานานแล้วนะข้าวแต่ข้าวของเราเนี่ยไม่ได้เก็บถึง10 ปีนะครับคุณผู้ชมครับเป็นข้าวใหม่
ครับ
คือเรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งมาที่ Around the World แพ็คถุงสุญญากาศอย่างดีไม่ได้ผ่านการรมยา500
ครับ
ครั้ง <laughs> คือคิดดูดิแบบบางสถานที่เก็บเนี่ยเขา รมยา2 เดือนครั้ง ก็ปีละ6 ครั้ง
ครับไม่เสีย
เพื่อไม่ให้เสียแต่ที่อันนี้แบบข้าวบริสุทธิ์ไม่มีการรมยา
คืออันนี้เนี่ยนะผมต้องเรียนท่านผู้ชมนะว่าตอนที่สมัยยังทำงานอยู่กับอาจารย์เจิมศักดิ์นะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ย หรือว่าข้าวใหม่เนี่ย
ครับ
เขาจะเอาไปผสมกับข้าวที่เก่า
อ่า
นะแต่ว่าปีนั้นเนี่ย เราลองทำเป็นข้าวใหม่ทั้งหมด ข้าวใหม่หมดเลยนะทั้ง 100% คือทั้งถุงเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าขายดีแล้วเราก็ทำยี่ห้อขวัญข้าวปิ่นทองผมก็ไปเอารูปพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยมาออกแบบนะทำเป็นตราใส่ถุงอย่างดีเลยนะ
ครับ อ่า
แล้วก็เอาไปวางขายที่อิเซตันก็ขายได้นะเพียงแต่ว่าไอ้เราเนี่ยอาชีพเราคือทำทีวี
ครับ
ก็เลิกไปแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาทำอีกทีหนึ่ง
ครับ คือตอนช่วงโควิดเนี่ย Around the World ก็จำเป็นต้องขายทุกอย่าง
ใช่
ก็เราก็เลยขายทั้งทุเรียนป่าละอูแล้วก็ข้าวหอมมะลิ
ใช่แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวใหม่
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
และเป็นข้าวของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับผม
100% หมายความว่าทุกท่านเนี่ยถ้าซื้อข้าวไปเนี่ยมันไม่เอาไปผสม
ครับ ครับ
ไม่เอาเก่ากับใหม่ผสมกันแต่ว่าได้ข้าวใหม่ 100% นะฮะวันนี้เอามาขายเพราะว่าเห็นข่าวของการที่จะรณรงค์ให้กินข้าวเก่า10 ปีเนี่ยนะ
คุณผู้ชมก็อาจจะอยากทานข้าวเก่านะเพราะว่า
ไม่หรอก
เกิดมาไม่เคยชิมไงคุณผู้ชมอาจจะแบบข้าว10 ปีเลยว่ามันจะ
คือผม
รสชาติเป็นยังไงบ้างเอาลองเลย
เนี่ยนั่งดูข่าวคุณเศรษฐาไปทุ่งกุลานะแล้วก็บอกว่าจะโปรโมท
ครับ
ยกระดับข้าวหอมมะลิ
ให้
ทุ่งกุลาร้องไห้
ให้เป็นข้าวอันดับหนึ่งของโลก
ซึ่งใครไปที่นั่นก็ต้องพูดคำนี้แหละแต่วันถัดมาเนี่ยข่าวที่ดังกว่านี่คือข่าวของการโปรโมทข้าวเก่า
คือคุณภูมิธรรมผมก็ไม่รู้นะว่า
<laughs> ซึ่งทำได้ดีคือดังแหละ
ทำได้ดีในแง่ของ ทำให้มันเป็นข่าว
เป็นอีเวนท์ที่ดี
คือได้พื้นที่สื่อแต่ว่าได้ดีหรือเปล่านี่ไม่รู้นะเพราะว่า
ใช่ คือ ทำอีเวนต์ได้ดีทำข่าวได้ดังแต่ว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือไม่ดีเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่เนี่ย
คือทำได้ดังเนี่ยใช่แต่ทำได้ดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าใครจะกล้าทานนะข้าว10 ปีอ่ะผ่านการ
คุณภูมิธรรมกับคุณแยมทานมาแล้ว
ผมก็กินเห็นกินคำสองคำเองอะแล้ว
คำสองคำก็ถือว่ากิน
พี่ดูการซาวข้าวเขาดิยังกับซักข้าวอ่ะ
คืออันเนี้ยต้องเอานักโภชนาการนะ
ครับ
หรือว่าพวกเชฟกระทะเหล็กเชฟมิชลินเนี่ย
ครับ
หรือว่าแม่ค้าที่ทำหุงข้าวขายเนี่ย
ครับ
มาดูว่าใครจะซื้อไปทำไหม
แล้วถ้าใครจะซื้อไปใครประมูลข้าวล็อตนี้ได้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมนะครับรัฐบาลต้องประกาศให้ทั้งประเทศรับรู้เลยว่าเจ้าไหนซื้อไปบ้างเพราะเวลาชาวบ้านหรือพวกเราไปซื้อข้าวตามร้านต่างๆเราจะรู้ว่าอ๋อถ้าเราซื้อยี่ห้อนี้เนี่ยมีโอกาสได้ข้าว10
เอาไปทำอะไร
ปีนะ
ทำไมเขาไม่เอาไปทำข้าวหมักเอาไปทำเหล้าอ่ะเอาไปทำอย่างอื่นแปรรูปเป็นอย่างอื่นไปเลยอ่ะ
ก็ส่งไปญี่ปุ่นก็ได้เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนผมพูดถึงประวัติของเหล้าขาวญี่ปุ่นในเหล้าอัลโมริว่าเป็นเหล้าที่ต้องใช้ข้าวไทยในการทำเท่านั้น
ฮะ
นะครับซึ่งส่งไปขายให้เขาทำก็ได้บริจาคเขาเอาไปทำยังได้เลยอ่ะ
ผมเนี่ยนึกไม่ออกนะว่าคือจริงๆเนี่ย ผมเนี่ยยังไม่ได้ตามข่าวนี้เลยละเอียดนะคุณวิเทียนก็คือว่า มือเซียนระดับ พรรคเพื่อไทย
อืม
ที่ทำแคมเปญมาแบบทะลุโลกมาแล้วเนี่ย ทำไมตั้งใจทำแคมเปญนี้ออกมาเนี่ยนำเสนอเนี่ยแบบนี้
เพื่อ อืม
ก็คือว่าให้เห็นเลยว่ามันเก่ามันแล้วก็สามารถที่จะทำได้หรือมันเร็วเกินมาก
ในมุมผมนะผมว่าหนึ่งเขาอาจจะต้องการจะ คือไม่ได้มาซาวข้าวนะแต่ฟอกขาวให้คนบางคนว่าเฮ้ยที่เคยบอกว่าทุจริตกันมีข้าวเน่ามีอะไรจริงๆแล้วเนี่ยข้าวมันยังเก็บได้
ยังไงไบโอไทยเนี่ยเขาบอกว่า
10 ปี มันไม่ได้เสีย
ข้าวอายุ10 ปีเนี่ยลมสารเคมีเนี่ยนะตกค้างไหม นะสารอาหารลดลงเหลือเท่าไหร่ความเสี่ยงจากพวก toxin เนี่ยเป็นยังไง
พวกสารพิษต่างๆคือในแง่จิตวิทยาเนี่ยถามว่าข้าวเก่าเก็บ10
อันเนี้ยต้องมีคนออกมาการันตีแหละ
ปีเนี่ยพี่จะกำลังซื้อมากินเหรอ
คือผมกำลังว่ามันทำไมย้อนแย้งกันขนาดนี้ตรงที่ว่า เรากำลังจะยกระดับ <laughs> ประเทศไทยเป็นครัวโลกอ่ะครัวโลกมันจะมีข้าวเก่าอ่ะ
คือ ใช่แต่ความสำคัญก็คือว่าน้องสาวก็ต้องกลับบ้านเราไงเขาก็เลยต้องแบบว่าไทยจะไปครัวโลกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพยายามฟอกขาว ให้น้องสาวให้มากที่สุดก่อนว่าไอ้ที่บอกว่าผิดเรื่องของการละเลยเพิกเฉยต่อไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ยับยั้งการกระทำทุจริตเห็นไหมเล่าข้าวมันไม่ได้เก็บได้ปีสองปีข้าว10 ปีมันยังออกมาซาวได้น้ำแดงๆแล้วก็มาหุงกินได้
แต่มันราคามันลดลงอ่ะ
เอาแต่ว่า
เอาเป็นว่าถ้าอยากกินข้าวใหม่นะ
ครับ
สั่งเข้ามานะอันนี้
คือสั่งเข้ามาได้นี่อันนี้เราขายจริงๆนะนี่ไม่ได้พูดเล่น
อุดหนุนกันหน่อยนะต้องบอกว่าอุดหนุนกันหน่อย
อันนี้
นี่ของดี
ข้าวใหม่ปลามันจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นข้าวมาจากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับคือเรียกได้ว่าเป็นข้าวใหม่เราก็ขายกันมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดหลายท่านก็สั่งรับประทานเอง
<laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นราคานะยังเป็นราคาเดิมอยู่นะ
คือหลายท่านสั่งเป็นประจำเพราะว่าเขาบอกว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเนี่ยหุงหม้อเดียวเนี่ยหอมทั้งบ้าน
ผมจะบอกเลยนะหุงเนี่ยหอมทั้งบ้านจริงๆเอาไปทำข้าวต้มรับรองว่าการันตีว่าอร่อย
มันจะไม่เละเหมือนข้าว10 ปีสิพี่ทำข้าวต้มอ่ะ
อ๋อไม่มันจะหอมมาก คนที่ชอบข้าวต้มนะผมเนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็กินเอาสองอย่างเนี่ยผสมกันหุงเป็นข้าวสวยทานทุกวันอยู่แล้วนะเอาทีนี้กลับมาเรื่องทัวร์ของเรา
อืมอ่ะ เราเนี่ยมีทริปไฮไลท์ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมันมีที่ที่เราจัดไปบ่อยมาก
โหจะ20 รอบแล้วมั้ง
เราจัดไปกี่ครั้งเนี่ยก็เต็มตลอดคุณผู้ชมหลายท่านไปเที่ยวกับเราแล้วก็ไปเที่ยวอีกคุณผู้ชมหลายท่านไม่เคยไปเที่ยวเนี่ยต้องไปเที่ยว
ครับ เบตง
เบตงนะครับ
นะฮะ 25 ถึง 29 มิถุนายนนี้นะครับอันนั้นๆเราก็จัดกันทีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เบตงเนี่ยก็พูดง่ายว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนอยากไปช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรากลับมาจัดทริปในประเทศกันอีกก็คือเบตงนะฮะ
ครับ
บินไปลงที่หาดใหญ่ไปเที่ยว3จังหวัดชายแดนก็จะมีทั้งปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ 2 คืนแรกเนี่ยเรานอนที่เบตงเที่ยวเบตงเที่ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะฮะไหว้หลวงปู่ทวดนะครับก็ผ่านป่าฮาราบาลา
ครับ ครับ อ่าเทือกเขาบูโด
ผ่านจุด เทือกเขาบูโดแล้วก็ไปเที่ยวจุดท่องเที่ยวที่ผมถือว่าครีเอทีฟที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยก็คือสะพานดูหมอกที่ไอเวง
นะสะพานไอโยเองฮะ
นะฮะ สะพานไอเวงเนี่ยแล้วก็ไปหลังจากนั้นก็ไปดื่มไปกินไปเที่ยวเบตงให้สะใจ2 คืน
เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่อาหารอร่อยนะครับแล้วเบตงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่สงบปราศจากความวุ่นวายเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่ถูกป้องกันโดยภูเขาไงมันโอบล้อมโดยภูเขาจากหาดใหญ่ไปเบตงเนี่ยมันต้องข้ามเขาไปพอไปถึงปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มันถูกโอบล้อมโดยภูเขามันก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองมีสภาพอากาศเฉพาะของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญเนี่ยมีทะเบียนรถเป็นของตัวเองด้วย คือเป็นอำเภอเดียวในประเทศไทยที่ระบุทะเบียนรถว่าเบตง
คือเบตงเนี่ยนะพูดกันตามสภาพภูมิศาสตร์นะ
ครับ
มันควรจะเป็นของมาเลเซียตั้งแต่นานมาแล้ว
เพราะมัน
นะ
ไปจากไทยมันยากกว่าไปจากมาเลเซีย
ใช่แต่ว่าด้วยที่มีทั้งคนไทย <coughs> พี่น้องชาวจีนพี่น้องชาวไทยมุสลิมอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็อยู่กับประเทศไทยแล้วก็เป็นแผ่นดินที่ร่มรื่นนะฮะ
ครับ
น่าไป
ครับ
จากเบตง2 คืนเนี่ยกินอาหาร ทุกมื้อนะในเบตงแล้วเราก็จะไปที่สุไหงโกลกนราธิวาสอีก 2 คืน
ครับ ครับ อีก2 คืนที่
นะฮะ
สุไหงโกลกก็เป็นเมืองที่ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองที่ไทยพุทธและมุสลิมเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคี
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ในสุไหงโกลกที่คล้ายเบตงคือเป็นคนจีน
จีนแต้จิ๋ว
ใช่ครับพอเป็นเมืองที่มีคนจีนอยู่เนี่ยก็จะมีอาหารที่อร่อยเพราะว่าเป็นอาหารจีนที่ปรับให้เข้าลิ้นกับคนไทย
ครับ ซึ่งไปที่นั่นเนี่ยนะฮะเราก็จะไปท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในนราธิวาสไปตากใบอยู่ในสุไหงโกลกนะฮะแล้วก็กลับมาขึ้นเครื่องบินจากนราธิวาสเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับ
อ่า ครับ
25-29 มิถุนายนนะครับอันนี้สมัครเข้ามาได้เลยตอนนี้นะฮะเพราะว่าก่อนที่ทุกท่านจะพลาดจากทริปนี้ไปนะครับ
ครับแต่ต้องเรียนนะครับว่าทั้งที่เบตงและสุไหงโกลกเนี่ยอาหารอร่อยมากนะครับ <laughs> อย่างที่สุไหงโกลกเนี่ยพี่ชเกิงจำมันโถทอดทานกับขาหมูได้ไหมโหนี่มันอร่อยที่สุดเลยแล้วที่ผมยังไม่เคยทานขาหมูกับมันโถทอดที่ไหนในประเทศไทยเลยนะที่อร่อยอย่างนี้
ร้านบักมุ้ย
ร้านบักมุ้ยซึ่งเขาเอาหมั่นโถเนี่ยรู้เลยว่าต้องไปทอดในกระทะที่ร้อนจัดแล้วลงไปแบบฟึบเดียวแล้วขึ้นผิวนอกซึ่งมีความกรอบหนาแค่ประมาณ2ไมครอนเองมั้ง
ครับ
พอลงไปข้างในปุ๊บเนี่ยเนื้อแป้งมันแบบมันนุ่ม อร่อยมากแล้วไม่มีความมันของน้ำมันเลยนะครับในขณะที่ ทานกับขาหมูเนี่ยผมว่ามันอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
สุดนะฮะ
คือเป็นขาหมูมันโถที่อร่อยที่สุดในโลก
ครับเรียนเชิญนะครับไปเบตงกับ
ครับ
Around the World นะฮะเราจัดมาแล้วเนี่ยร่วมๆ20
ครับ
ทริปนะฮะ
ครับ
ก็ 25-29 นะครับโทรมาจองวันนี้เลยเดือนหน้าก็เดินทางแล้ว
ครับผม เดือนหน้าแล้วนะครับแล้วก็เป็นทริปที่อย่างที่บอกว่าคือเราจัดจนเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งใน signature ของ Around the World เลยก็ว่าได้นะครับ
ทริปนี้เนี่ยนะผมจะบอกให้ว่าเราจะมีของแถมพิเศษนะเป็นที่ระลึกให้กับท่านก็คือกางเกงซอฟต์พาวเวอร์
อ๋อ
ลูกไก่เบตง <laughs> ให้กับทุกท่าน
ครับ
นะเอาไปใส่ขึ้นไป ไอเวงรับรองสวยถ่ายรูปกันออกมาเนี่ยสวยเลยนะโอเค
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
อุซเบกิสถานเนี่ยถ้าพูดถึงสมัยโบราณนะ
ครับ
มันคือหัวใจของเส้นทางสายไหมเพราะว่าอุซเบกิสถานเนี่ยสมัยโบราณเรียกว่าสมคารคือสมคารเนี่ยมันก็คือจุดที่เป็นกึ่งกลางระหว่างจีนกับโรมในประวัติศาสตร์ของเส้นทางสายไหมเนี่ยนะฮะจะพูดถึงสมคารแล้วก็พวกซอกเดียเนี่ยเยอะมากหมายความว่าก่อนที่คนจีนจะเดินทางไปถึงคอนสแตนติโนเปิลหรือว่าเลยไปถึงโรมหรือว่าเลยไปถึงเวนิสเนี่ยนะไอ้จุดกึ่งกลางที่มันค้าขายกันมากๆเนี่ยก็คือสมคาร
ครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับ มีของมาวางเพิ่มในรายการพี่เอาอะไรมาขายเพิ่ม
ไม่ผมบอกว่าใครจะไปเบตงกับเราเนี่ย
อ๋อ นี่เรา
เราจะมีกางเกงไก่เบตงให้กับทุกท่านนะครับ
ครับ
ไปใส่แล้วก็ไปถ่ายรูปกันสวยๆนะ
เป็นกางเกงซอฟต์พาวเวอร์นะแต่เนื้อผ้าแบบบางเบามันลื่นใส่สบายเหมือนไม่ใส่อะไรเลย
ครับ แต่ไปแล้วก็เห็นความน่ารักของไก่เบตงอ่ะแต่ก็ต้องกิน
ครับ ไม่ใช่น่ารักอย่างเดียว
ข้าวมันไก่
น่าอร่อยด้วย
น่ากินด้วย
นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับดีที่มาวางเพิ่มอยู่บนโต๊ะนะครับ อูฐ มาจากเส้นทางสายไหมนะครับ
<laughs>
ซึ่ง2ตัวนะครับเลือกสีไม่ได้นะครับเราเลือกให้เองว่าคุณผู้ชม
มีแค่นี้
ที่ร่วมสนุกเข้ามาท่านไหนจะได้ตัวไหนสีอะไรนะครับซึ่งเป็นอูฐที่พี่ตะเกิงเนี่ย
ครับ
ดันด้น พามาจากเส้นทางสายไหมเลย
เส้นทางสายไหม
นะครับ ซึ่งคำถามของสัปดาห์นี้ที่จะ ร่วมสนุกคือ
ครับคือจะร่วมสนุกคือว่า เอาตามที่เป็นทางการเลยนะ เส้นทางสายไหมเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่เมืองจีน ถามว่าจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมในสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
มันเริ่มต้นจากเมืองอะไรจากประเทศจีน
หูง่ายมากเลยพี่
ก็ถามง่ายๆตอบเข้ามาได้เลยตอบตรงไหนบ้าง
เป็นคำถามที่ง่ายมาก สำหรับผู้ชมที่จะตอบเข้ามานะครับไปตอบเป็นคอมเมนต์อยู่ใน YouTube ก็แล้วกันนะครับพอไปตอบคอมเมนต์ใน YouTube เสร็จแคปหน้าจอที่ตัวเองตอบแล้วเนี่ยนะครับจาก YouTube ของ Around the World Thailand นะครับแคปหน้าจอแล้วเอามาส่งให้เราทาง Inbox ของ Facebook Fanpage ของ Around the World ตามที่อยู่ขึ้นที่หน้าจอนะครับเพื่อเราจะได้คือจริงๆแล้วเอาง่ายๆพูดตรงๆเราต้องการให้คุณผู้ชมติดตามเราผ่านทาง
เข้าไปตอบใน YouTube นั่นแหละ
YouTube และทาง Facebook ทั้ง2ช่องทาง
เดี๋ยวเราไปหาคนที่ตอบถูกเอา
นะครับ ใช่เพราะว่า
นะ
คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังรายการของเราเนี่ยได้ทาง YouTube ทุกตอนเลยรวมทั้ง
ครับ
ตอนย่อยๆด้วยเพราะทีมงานเราก็จะตัดตอนย่อยๆเป็นปลีกย่อยเกิดความรู้เล็กๆน้อยๆหรือเรื่องราวเป็นหัวข้อหัวข้อสั้นๆไว้
ครับ
หรือถ้าจะตอนเต็มๆก็ดูได้ทุก EP เราถ่ายมาแล้วเนี่ยหลายร้อย EP
ครับก็ตอบกันเข้าไปนะฮะชื่อที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นชื่อสมัยโบราณนะ
ใช่
ไม่ใช่ชื่อปัจจุบัน
พี่ผู้ใหญ่เขาก็รู้มาแล้วเนี่ยเมืองอะไร
เขาไม่รู้บางท่านก็ไม่รู้ต้องไปเปิดข่าวเอามา
นะครับ ให้อูฐกินข้าวใหม่ไปก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่ต้องกินข้าว10
<laughs>
ปีนะลูกนะครับก็นอกจากนั้นเนี่ยอีกเมืองหนึ่งที่มีอูฐแน่นอนที่เราจะชวนไปเที่ยวนะครับเป็นเมืองที่ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายท่านอยากจะไปมากๆและเป็นเมืองที่คือต้องบอกจริงๆว่า <coughs> หลายคนเนี่ยเลือกจะเดินทางไปในสถานที่ท่องเที่ยว ที่ไม่ได้สะดวกสบายนักกับ Around the World เพราะว่ารู้ว่าไปกับ Around the World เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ลำบากน้อยที่สุด เราเลือกที่จะไปที่เที่ยวที่นี่เพราะความสวยงามของอารยธรรมมันเก่าแก่ผสมผสาน
ครับ
นะครับระหว่างเอเชีย ตะวันออกกลางแล้วก็รัสเซียนะครับก็คือประเทศอุซเบกิสถานประเทศอุซเบกิสถานเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาก่อนนะครับในสมัยที่ยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ก่อนที่จะล่มสลาย
ครับ ครับ ครับ
สถานที่ตั้งของอุซเบกิสถานถ้าจะพูดตามภูมิศาสตร์จริงๆเนี่ยมันอยู่ในภูมิภาคเอเชียกลาง
อืม
แต่เขาจริงๆแล้วเนี่ย ความใกล้ผูกพันเนี่ยมันจะใกล้ไปทาง ตะวันออกกลางแต่มันก็มีความผสมผสานของยุโรปด้วยความที่เคยอยู่กับทาง
ครับ
สหภาพโซเวียต
ครับ
แต่ว่าอารยธรรมของอุซเบกิสถานเนี่ยมีความสวยงามมีสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับมีสุเหร่ามีสุสานที่สวยๆตระการตา
จริงๆแล้วเนี่ยอุซเบกิสถานเนี่ยถ้าพูดถึงสมัยโบราณนะ
ครับ
มันคือหัวใจของเส้นทางสายไหมเพราะว่าอุซเบกิสถานเนี่ยสมัยโบราณเรียกว่าสมคัญคือสมคัญเนี่ยมันก็คือจุดที่เป็นกึ่งกลางระหว่างจีนกับโรมในประวัติศาสตร์ของเส้นทางสายไหมเนี่ยนะฮะจะพูดถึงสมคัญแล้วก็พวกซอกเดียเนี่ยเยอะมากหมายความว่าก่อนที่คนจีนจะเดินทางไปถึงคอนสแตนติโนเปิลหรือว่าเลยไปถึงโรมหรือว่าเลยไปถึงเวนิสเนี่ยนะไอ้จุดกึ่งกลางที่มันค้าขายกันมากๆเนี่ยก็คือสมคัญ
ครับ ครับ
แล้วก็พวกซอกเดียก็พวกอิหร่านเพราะนั้นน่ะศิลปะวัฒนธรรมเรื่องราวของชุมชนในแถบนั้นเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
ครับ
ไอ้ความเข้มข้นของวัฒนธรรมที่มันมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยแม้จะไปอยู่กับรัสเซียหลายปีนะ
ครับ
เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่มันยังมีความสวยงามตามรูปแบบของเขาอยู่นะครับ
แล้วก็บรรดาศิลปะวัฒนธรรม สุเหร่าสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มี ศิลปะวัฒนธรรมของเปอร์เซียของมุสลิมเนี่ย
ครับ
สวยมาก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อุซเบกิสถานเนี่ยถ้าหากว่าสมาชิกของพวกเรานะที่เคยไปเส้นทางสายไหมกันเมื่อหลายทริปที่ผ่านมาเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าไปอุซเบกิสถานเนี่ยท่านก็จะได้อีกท่อนหนึ่งของเส้นทางสายไหม
ครับ ครับ
บางคนไปโรมมาแล้วบางคนไปเวนิสมาแล้วไปอิสตันบูลมาแล้วซึ่งอิสตันบูลสมัยก่อนเนี่ยก็คือคอนสแตนติโนเปิลเนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งมันก็เป็นเส้นทางสายไหมในยุคโบราณนะฮะแล้วก็เข้ามาที่อัฟกานิสถานมาอุซเบกิสถานเข้ามาแถบเนี้ยนะฮะท่านก็จะได้ไปจุดข้อต่อสำคัญของเส้นทางสายไหมที่อุซเบกิสถาน
อ่า คือการเดินทางที่แสนยาวไกลของการค้าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีจุดแวะพักจุดที่พ่อค้าแวะพอจุดที่มันเป็นจุดแวะพักจุดแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยมันไม่ได้แลกเปลี่ยนสินค้าอย่างเดียวมันจุดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นจุดที่เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในอดีตนะครับที่นี่และอย่างที่พี่ตะเกิงบอกว่าถึงแม้ว่าจะถูกยึดครองหรือเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาอยู่ค่อนข้างยาวนาน
ครับ ครับ
เขายังเก็บเอกลักษณ์เครื่องของประดับตามสุสานสุเหร่าหรือสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ใช้กระเบื้องคล้ายๆโมเสกนะพี่เกิงแล้วตกแต่งจนกระทั่งเป็นสีสันลวดลายที่สวยงามตระการตาหาดูที่ไหนยากในโลกนะ
อืม ครับก็คือสมคารเนี่ยมันเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็คือมีอายุเนี่ยประมาณ 2,700 ปีนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงกึ่งกลางของเส้นทางสายไหม
ครับ
ขบวนอูฐขบวนคาราวานจากจีนเนี่ยเวลาไปเนี่ยก็จะไปอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าอะไร
ครับ
มันก็จะมีคนจากซีกตะวันตกมารับสินค้าไป
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น สำหรับ ท่านที่สนใจเรื่องเส้นทางสายไหมหรือว่าไปเที่ยวเส้นทางสายไหมกับ Around the World มาแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราไปถึงแค่ที่อุรุมุชี
ครับ
นะซึ่งก็มีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมุสลิมแล้วนะแต่พอไปถึงอุซเบกิสถานเนี่ยก็จะชัดขึ้น
ครับ ฮะ
แล้วก็บรรดาสิ่งก่อสร้างสวยงามตั้งแต่อดีตเนี่ยยังคงปรากฏให้เห็นอยู่
ครับ
โดยส่วนตัวของผมเนี่ยอยากเห็นอยู่สองเมือง
ครับ
คือซามาคานเนี่ยเมืองหนึ่งอีกเมืองหนึ่งคืออิสฟาฮานในอิหร่านนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
ทั้งสองเมืองเนี่ยมีศิลปวัฒนธรรมสิ่งก่อสร้างแบบ เปอร์เซียแบบมุสลิมสวยมาก
ครับ
นะอันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ
ครับซึ่งเราจัดกันนะครับในช่วงเวลาที่อากาศกำลังสบายๆเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าอุซเบกิสถานเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณในย่านของเอเชียกลางแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ คือเรียกได้ว่าถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนนะครับแต่ว่าเราจัดไปเนี่ยในช่วงที่ฤดูเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศก็จะสบายๆ
ครับ ครับ
เราไปในช่วงวันที่17ถึง23กันยายน คือเราเช็คกับการท่องเที่ยวของอุซเบกิสถานแล้วว่าไปช่วงไหนเนี่ยดีที่สุด เขาก็แนะนำกับเรามาว่าให้ไปในช่วงนี้แหละช่วงปลายเดือนกันยายน
อืม
เราก็จัดไปที่นู่นเราที่พักของเราเนี่ยก็จะสบายกว่าคนอื่นๆก็จะนอนโรงแรม5ดาวนะครับไปพักกันอย่าง สบายๆที่อุซเบกิสถานเลยใช่ครับ
ก็อย่างเช่นมูเวนพิกนะก็คือใช้ chain ที่เป็นสากล
ครับ
นะฮะและทุกวันเนี่ยพื้นที่ที่เป็นเส้นทางสายไหมเนี่ย จีนเนี่ย กับยุโรปเนี่ยช่วยกันพัฒนาหลายต่อหลายเมืองเนี่ยนะ
ครับ
กลายเป็นเมืองที่ทันสมัยไปแล้ว
ครับ
นะแต่ยังมีเอกลักษณ์สิ่งที่เป็น ความงดงามดั้งเดิมอยู่เนี่ย
ครับ
หลงเหลือมาให้พวกเราเนี่ยได้ท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมกัน
ครับอันนี้ก็เป็นทริปเดือนกันยายนที่เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับทีนี้ก่อนที่จะจบรายการนี้ขออนุญาตแนะนำครีมกันแดดชิล <laughs> ครีมกันแดดชิลเนี่ยสามารถที่จะปกป้องคุณจากแสงแดดได้เพราะว่าเพียงตัวผมเองก็ไปเพิ่งไปดำน้ำมาก็ต้องบอกว่าคือหน้าก็ดำไปเลยแหละคือแดดเนี่ยนอกจากทำให้ดำแล้วเนี่ยแดดยังทำให้หน้าแก่กว่าเวลาอันควรด้วย
อืม
<laughs> นะครับก็คือเอาง่ายๆคือแดดทำให้หน้าเหี่ยวเพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องผิวหน้าของคุณเนี่ยนะครับทุกครั้งพกครีมกันแดด ชิลไปได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกเราก็สามารถที่จะทาเนื้อครีมเนี่ยจะซึมลงสู่ผิวเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากลองดูบนผิวพี่ตะเกิงก็ได้เพราะลองบนผิวผมไหลพี่ตะเกิงเอาหลังมือมา
ครับ
นี่ครับแต่พี่ตะเกิงลองท้าให้คุณผู้ชมดูเลยว่า
ปกติอะผมเป็นคนที่ไม่ใช้นะ
พี่ต้องใช้เนี่ยน่าจะได้อ่อนๆ
<laughs> ปกติไม่ค่อยใช้นะ
เห็นไหมทีเนี้ยอันนี้คือครีมกันแดดที่ซึมลงไปได้อย่างเร็วแล้วคุณสุภาพสตรีหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าครีมกันแดดชิลเนี่ยข้อดีคือด้วยความที่เขาซึมเร็วเนี่ย พอเขาปกป้องผิวแล้วเนี่ย คุณสุภาพสตรียังสามารถแต่งหน้าลงรองพื้นหรือลงแป้งที่เป็นแป้งผสมรองพื้นได้ทันที
ครับ
ไม่เหนียวเหนอะที่สำคัญคือหน้าไม่วอกพี่เกิงลองให้ดูหลังมือมันไม่เหลือร่องรอยอะไรให้เห็นแล้วนะว่าเราทาครีมกันแดดลงไป
ครับ
แต่ว่ามันซึมลงไปแล้วมันเริ่มปกป้องทันทีที่จะทาลงไป
ก็ทานนี่รูปแล้วก็ไม่เหนียว
ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนอะไม่วอกนะครับทาก่อนแต่งหน้าได้ก่อนลงสีต่างๆบนหน้าได้นะครับ
ฮะ ขวดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หลอดถ้าตอนนี้550เท่านั้นเอง
ครับ
คือราคาเต็มเนี่ย650
ราคาเดียวกับที่คุณอัญชลีเอาไปขายป่ะ
ใช่ผมคุณอัญชลีไปขายดิบขายดีมากคือพี่ปองเนี่ยแกใช้แล้วแกชอบมาก แต่ก่อนเนี่ยเราผลิตขายตอนช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็พอพ้นโควิดเนี่ยเราก็มาทำทัวร์กันเราก็ไม่ได้ผลิตขายมานานแต่เราก็ผลิตใหม่เลยนะครับไม่ได้ของค้าง10
ครับ
ปีนะนี่คือผลิตแบบเรียกได้ว่า ด้วยความที่พี่ปองแกเอาไปขายนี่แกขายดีมากเนี่ยเรียกได้ว่า แทบจะผลิตสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยคือแต่ละสัปดาห์ผลิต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 ออกมาแทบจะขายไม่ทันเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นครีมกันแดดของชิลรีบสั่งซื้อกันเข้ามานะครับสั่งซื้อตั้งแต่3หลอดขึ้นไปเนี่ยจัดส่งให้ฟรีนะครับส่วนคุณผู้ชมที่ไปร่วมทริปกับ Around the World หลายท่านก็ซื้อในระหว่างที่อยู่ในทริปกับ Around the World ได้แล้วยังมีอีกหลายทริปนะครับที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมไปไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายไหมที่จัดในเดือนตุลาคมนะครับไปเที่ยวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเดือนพฤศจิกายนหรือไปอียิปต์ในเดือนธันวาคมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่ตะเกิงสมทรัพย์นะครับต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ